อ่าก็สวัสดีครับเดี๋ยวเปิดไฟอีกหนึ่งดวงก่อน เปิดไฟสว่างไสว ช่วงช่วง อ่ะ นี่ก็มีทับทิมดิบอีกหนึ่งเม็ดนะทับทิมดิบอีกหนึ่งเม็ดนี่ มีเหลือบด้านในด้วยนะเห็นเปล่าจริงๆเอาไฟสองดวงพอละเดี๋ยวว่ามันจะได้เห็นเห็นชัดๆนะ มันจะได้เห็นชัดๆหน่อยอ่ะ นี่มันมีเหลือบด้านในด้วยนะครับเป็นเล่นคล้ายๆพายอยู่ด้านในนะ นี่มีเหลี่ยมอ่าชัดเจนอย่างนี้แท้แน่นอนไม่ต้องกลัวครับ พลอยดิบพวกนี้ไม่ต้องกลัวครับแท้แน่นอนพลอย มันเป็นพลอยเอ่อ คือกึ่งเผามาแล้วนะอย่างเงี้ย อ่าอันนี้เอาไป คล้ายๆไป เอ่อ ติดกระเป๋าติดรถติดอะไรได้เพราะพวกนี้ก็คือเป็นเครื่องรางชั้นดีอย่างหนึ่งนะของพวกนี้ก็ต้องขุดนะไม่เหมือนโคดไม้หรือว่าอะไรเงี้ยมันโผล่ขึ้นมาเองแต่พวกนี้ต้องเสาะหานะ นี่ ใครอ่า การพูดการพายหรือว่าใครชอบดิบๆไปทำแหวนก็ได้นะทำแหวนก็น่าจะประมาณอยู่ประมาณพันกว่าบาทนะทำแหวนเงินถ้าแหวนทองก็ช่วงนี้ก็สู้ไม่ไหวนะครับราคาแพงเกิน นี่ นะอันนี้ก็แบบธรรมชาติเลยใครชอบงานธรรมชาติก็ทักมาได้หรือว่าทำเป็นจี้ห้อยคอถ้า ทำเป็นจี้หรือว่าไปเลี่ยมใช้ของก็ได้ครับมีเหมือนกันนะตรงนี้แล้วแต่ความเชื่อของเราว่าเออเราชอบเงี้ยดิบๆงานเถื่อนๆอย่างเงี้ย ไม่ใช่งานเถื่อนๆเออเขาเรียกว่าดิบๆเอองานดิบงานเถื่อนนะมาพูด <laughs> แต่เนี้ยมันเผามาแล้วนะแต่เผาน่าจะเผามาแล้วนะครับเผาขัดมันมานะฮะอันนี้น่าจะเผาขัดมันมาแล้วอันนี้ เป็น เนี่ยดูง่าย มันเป็นเหลี่ยมตัดกันทับทิมแท้ๆอย่างเงี้ยดูง่ายเลยทับทิมอย่างเงี้ยดูง่ายมากๆเลย นะฮะสวยๆดูยากบอกเลยสวยๆดูยากครับ ถ้าไม่ผ่านใบเซอร์เนี่ยโหเก๊เกิดเลยที่มานั่งไลฟ์สดกันเนี่ย เยอะมีเยอะนะครับ อ่ะ อันนี้รหัสอะไร E สี่หนึ่งสอง สี่หนึ่งสอง อ่ะ ใครชอบก็ ฝากแอดไลน์ แอดไลน์หรือว่าพิมพ์ที่ร้าน Stone Story ใน Facebook นะครับร้าน Stone Story ตามชื่อนี้เลย ถ้าเป็น Facebook ก็ร้าน Stone Story นะ ถ้าเป็น ไลน์ ก็แอดไลน์ ไอ ดี Stone เนี่ย S T O N E S T O R Y นะไม่มีห้าสิบห้านะอ่าถ้าเป็น ไลน์ นะถ้าเป็น Facebook มีอ้าวกดผิด อ่าเนี่ย เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ ทิ้งลิงก์สินค้าชิ้นนี้ไว้ให้นะ ฝากกด subscribe ด้วยเพราะว่าพ่อค้าก็ต้อง อัดคลิปแล้วก็ถ่ายรูปแล้วอะไรมันทำวนไปวนมาในชิ้นหนึ่งตก สี่สิบ นาทีนะ ประมาณ สี่สิบ นาทีได้ นะครับ เพราะว่าต้องอัดแล้วก็เอาลิงก์มาลงดึงลิงก์มา โอ้โห ยุ่งยากวุ่นวายนะ เพื่อให้ลูกค้าได้เห็นเนาะ เพราะว่าไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรครับ กดไลค์ให้มาเข้ามาคอมเมนต์ได้นะครับ เข้ามาคอมเมนต์ได้พ่อค้าใจดี นะ เข้ามาคอมเมนต์ได้ แต่พ่อค้าจะ ว่างตอบตอนกลางคืนนะฮะว่างตอบตอนกลางคืนส่วนมากนะ แต่ว่าทักไลน์ทักไลน์มาได้หรือว่าทักอะไรมาได้ตลอด แต่พ่อค้าว่างพ่อค้าตอบ ถ้าพ่อค้าตอบช้าอย่าโกรธห้ามโกรธนะ แต่พ่อค้าจะพยายามตอบให้เร็วที่สุดแน่นอน ก็ถ้าเห็นปุ๊บก็จะตอบเลย นะฮะ อ่าหลักร้อยเหมือนเดิมครับ ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ หรือกดไลค์ให้เป็นกำลังใจให้นิดนึงเนาะ สำหรับใครชอบก็ขอบคุณมากครับ วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ